สาวเพชรบุรีนะครับเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์ สี่หนึ่งหนึ่งสองนะครับ ต่อไป แนวพุ่มพวงเช่นกันครับนักร้องบ้านนอกพบกับสี่หนึ่งหนึ่งสาม เชิญครับสี่หนึ่งหนึ่งสามครับ
สวัสดีค่ะ
สุริยนต์ ยังสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มา คิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังป่านชะนีคงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา มาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดา รา ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อายก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี สุริยนต์ ยังสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง
ครับ ซี หนึ่งหนึ่งสองนักร้องบ้านนอกนะครับของพุ่มพวงดวงจันทร์ นะต่อไปครับกับเพลงธรรมชาติโหดของพุ่มพวงดวงจันทร์เช่นกันครับผู้เข้าประกวด ซี หนึ่งหนึ่งสี่
เสียใจเหรอคะ
เชิญครับ ซี หนึ่งหนึ่งสี่
โอ้ อะไรอะ เอาทุกคนบางทีเขาก็ยืนตรงนี้
โอ้โหร้องไห้เลยแม่
โอ้เสียใจเสียใจ เสียใจเสียใจไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ มันจะเอามันจะเอาดอกไม้ไปให้พี่ ไม่เป็นไรนะคะโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวให้พี่แตมให้น้องพี่แตมให้น้อง โอ้ขอโทษขอโทษ โอ้
อีเจอผู้ไปไง
อะไรเหรอ
เป็นไรอ่ะ
ก็เสียใจไม่ได้ดอกไม้ไปให้อ่ะน้องให้น้องให้แม่อุ้มไม่ทันลูกอ่ะน้องให้นะ เอาขอบใจนะจ๊ะหอมแก้มน้อง หอมแก้มน้อง ไม่เป็นไรนะคะเก่งมาก
แม่ขอน้ำหน่อย ขออีก
ล่าง
เป็นไง
ไม่มัน
ความหวัง รักที่จริงจัง ก็ไม่ได้ ไปสิ้น ขาดคน
ฟังแล้วมัน
ประโย
สบาย
ชน์
คอยคอยดูด้วย
ครอบครัวของ
แต่
ทำไมอ่ะ
ว่าเรา
จะไม่
เราจะฟัง
แม่บอกให้ไปทางนี้
เพราะว่าครูก็จะให้
จะเอาอย่างนี้แน่แม่บอกให้เอาทางนี้
ก็หนูบอกอยู่ center center
ไม่ได้ center กันโอ้ไปตรงไหนแล้ว
กรรมการ
ไหน
เราต้องอยู่กลางกรรมการ
แม่ไม่เห็นตอนนี้เนาะตอนนั้นไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วโอเคโอเคโอเค ป้าออนก็บอก ใช้ได้ใช้ได้อ่านจะติด ห้าหก นะ บอกว่าป้าออนบอกว่าใช้ได้ ชอบชอบก็จะติด ป้าชอบป้าชอบ
จะ
ก็ดีลูกดี เออ ดี
ขอน้ำ
แต่
ที่ไว้ไหน มีใครกินไหมอะคะ
ยัง